สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เดนมาร์กหิมะตกนะคะ แล้วก็จะเดิน เล่นหิมะกันนะคะ เดี๋ยวพาน้องหมา ไปเดินเล่นนะคะ ตากหิมะกันดีกว่า ไปค่ะน้องหมา โอ้ วันนี้ลืม เอาไม้เซลฟี่มานะคะ กล้องก็จะสั่นๆนิดนึง อันนี้เป็นหิมะแรก ของปีนี้นะคะ ทางประเทศอื่นๆเขาก็ตกกันหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าของเดนมาร์กเพิ่งจะตก ที่ เขตนี้นะคะ เขตที่เราอยู่แต่ว่าเขตอื่นก็ตอนปีใหม่เขาก็ตกกันหลายที่นะคะ แต่ว่า เมืองที่เราอยู่เพิ่งจะตกวันนี้วันแรก ก็แอบมีอาการตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปเนาะ เมื่อก่อนอยู่ยุโรปต้องได้ เล่นหิมะนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ บางปีก็ไม่ตกเลยนะคะ ก็ตกมา นิดหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ถ้าฝนตกมาก็คือ หายหมด ไปค่ะเพื่อนๆ เดินเล่น หิมะกันนะคะ มาลูกมา ลักกี้มา ตอนนี้เริ่มลง เต็มหน้าเลย มาลูกมา ตอนนี้ เริ่มลงเยอะแล้วนะคะ เม็ดเริ่มหนาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ อันนี้แถวๆเมือง Hammel นะคะ ประเทศเดนมาร์กค่ะ ไป เดินไปลูกไป เดินฝั่งนู้นดีกว่า หิมะเยอะดี ไปแล้วค่ะ โอ้โห ลักกี้ชอบมาก นี่เดี๋ยวถ้าพาไปที่สถานที่ที่เขาจัดไว้ให้ สำหรับ สุนัขนะคะ ก็คือเราสามารถปล่อยเชือกได้เลยนะคะ เขาจะมีรั้วรอบขอบชิดให้น้องหมาวิ่งเล่นหิมะกันได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยวมีโอกาส ถ้ามันยังตกอีกนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องหมาไป วิ่งเล่น ลักกี้ชอบ สวยงามนะคะเพื่อนๆชอบมาก โรแมนติกนะคะ ชอบบรรยากาศหิมะตกมากๆเลย เหมือนเราเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเลยนะคะ ตอนนี้น้องหมาหนาวนะคะ <laughs> ดึงแขนแม่กลับเฉยเลย นางรู้สึกจะหนาวนะคะ ชวนเดินต่อไม่ยอมไป นะ จะกลับบ้านละ ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะคะ มือก็จะเย็นๆ โอเค ลูกกลับบ้านก็ดีเหมือนกันไป เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นวันหลัง โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เอา บรรยากาศ หิมะแรกแห่งปีมาให้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ช่องน้ำหอมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ